นี่คุณ ฉันให้คุณเขามานั่งอยู่ในนี้ก็บุญหัวเท่าไหร่แล้วฮะ คุณมานั่งตั้งนานแต่อาหารไม่สั่งสักอย่างเลย อ๋อ แล้วคุณก็ไม่ส่งฉันด้วย
เออเดี๋ยวหนูทานน้ำก่อนสิ
ไม่ค่ะ
อืมของเขาอร่อยจริง
จ้า
เป็นไงบ้างคะคุณหญิงอาหารโอเคไหมคะ
อาหารทุกอย่างโอเคหมดเลยค่ะ ใจนะจ๊ะ
รับของหวานเพิ่มไหมคะ
อ๋อไม่หรอกค่ะ พอดีว่าอิ่มแล้วค่ะ งั้นก็เช็คบิลเลยนะคะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
มาแล้วค่ะ ทั้งหมด สี่พันสองร้อย บาทนะคะ
อุ๊ยตายละ น้องรุ้งเนี่ยถึงกลับมาคิดตังเองเลยเหรอคะเนี่ย
ถ้าเป็นคุณมดอ่ะ ฉันมาบริการเองอยู่แล้วล่ะค่ะ
<laughs> จ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ๆนี่ครับค่าอาหาร
ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
แป้ง
ค่ะคุณลุง
เดี๋ยวช่วยเอาบัตรไปรูดให้ที
ได้ค่ะคุณลุง
คุณรุ้งเนี่ยบริการประทับใจแบบนี้นะ เดี๋ยววันหลังน่ะพี่มดจะพาลูกชายมาทานอาหารที่ร้านนี้นะคะ
ค่ะ
นี่จ้ะเล็กๆน้อยๆนะคะ
โอ้ยคุณมด ขอบพระคุณคุณมดมากๆเลยนะคะ
จ้า ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
นี่ค่ะ
น้องคะ ค่าขนมนะคะ
อุ๊ยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
เอ่อไม่ทราบว่ามากี่ท่านคะ
เออคือตัวนี้ว่างไหมครับผมเห็นมันใหญ่ดีอะชอบครับ
เอ่อเอ่อได้ค่ะตัวนี้ว่างค่ะ
อ๋อดีครับผมเห็นมันใหญ่ดีอะ อืมแต่ตอนนี้ผมมาคนเดียวนะครับเดี๋ยวคนอื่นตามมาทีหลังครับ
อ่าได้ค่ะเอ่อคุณลูกค้าจะสั่งอะไรดีคะ
เออเดี๋ยวผมขอเป็นน้ำเปล่าแล้วกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆตามมาเดี๋ยวค่อยสั่งอาหารเพิ่มครับ
อ่าได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ขอบคุณครับ
แป้ง
ค่ะคุณลุง
ลูกค้าโต๊ะนั้นยังไม่กลับอีกเหรอฮะ
อ๋อ เขาบอกว่าเขารอเพื่อนเขาอยู่อะค่ะ เลยยังไม่ได้สั่งอาหาร
นี่เธอรู้ไหมว่าลูกค้าประจำเราลูกค้า วี ไอ พี อ่ะเขาโทรมาจองโต๊ะเดิมเนี่ย นี่กำลังจะมาแล้วด้วยเขาจะพาลูกชายเขามาทานข้าวที่นี่ เธออะ ช่วยไปไล่เขาออกจากโต๊ะตรงนั้นได้ไหมอะไปนั่งที่อื่นอ่ะ
อุ๊ยคุณลุง แป้งไม่กล้าหรอกค่ะ เดี๋ยวลูกค้าว่าเอา
ดูดูแล้วลูกค้าก็ เหมือนจะไม่ค่อยมีตังค์สั่งอาหารเท่าไหร่ นี่แป้งเธอทำยังไงก็ได้นะให้เขาลุกออกจากโต๊ะ วี ไอ พี ไป
คุณลุงคะ เออ
จะเอออะไรไม่อยากได้ทิปเหรอฮะเธอก็รู้ว่าคุณมดอ่ะเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของเราอ่ะเขาให้ทิปเยอะขนาดไหนก็รู้อยู่แล้วนี่
จริงด้วยค่ะคุณลุง ลูกค้า วี ไอ พี ทิปหนักจริงๆด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวแป้งไปจัดการเองนะคะ
ดีมากดีมากไปไป
คุณลูกค้าคะ เดี๋ยวรบกวนคุณลูกค้าย้ายไปนั่งโต๊ะเล็กด้านนู้นนะคะ
เอาทำไมต้องย้ายล่ะครับ
อ๋อ พอดีอันนี้เป็นโต๊ะ วี ไอ พี อะค่ะ ลูกค้าจองไว้แล้ว
อ๋อเออตอนแรกที่ผมมาขอโต๊ะเนี่ยก็คือไม่มีป้าย วี พี ด้วยนะครับ แล้วทำไมตอนนี้ถึงจะมาไล่ให้ไปโต๊ะอื่นล่ะครับ
เอ่อ
เดี๋ยว แป้งฉันจัดการเอง นี่คุณ ฉันให้คุณเขามานั่งอยู่ในนี้ก็บุญหัวเท่าไหร่แล้วฮะคุณมานั่งตั้งนานแต่อาหารไม่สั่งสักอย่างเลย อ๋อหรือว่าแค่อยากจะมานั่งตากแอร์เย็นๆแล้วก็นั่งเล่น ไวไฟ ฟรีเหรอถ้าคุณไม่มีเงินสั่งอาหารนะนะคุณก็เชิญออกไปค่ะ
มีไม่มีผมไม่รู้หรอกครับ คุณก็ให้ลูกค้าของคุณเนี่ยไปนั่งโต๊ะอื่นดิครับโต๊ะมีตั้งเยอะแยะ
โอ้โหนี่ คุณพูดไม่รู้เรื่องหรือยังไงฮะฉันบอกว่าให้คุณออกไปก็คือออกไปสิ
นี่คุณไม่ออกครับยังไงผมก็ไม่ออก
หืมฉันบอกให้ออกไง
เฮ้ย คุณ
ออกไปเดี๋ยวนี้ออกเลย
นี่
ไม่มีเงินยังอยากจะเข้ามาอีกออกไป
เฮ้ย เฮ้ย
ออกไป
ไม่ไป
ไป
นี่คุณ
ค่ะไปค่ะ ไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ไม่ไปครับ
ไปค่ะ
คุณ
ไปค่ะ ไปค่ะ
ไม่ไปครับ
ไปค่ะ
คุณ ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ไปค่ะ
คุณ นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
อ๋อ อ๋อคุณมดมาแล้วเหรอคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะพอดีว่าฉันกำลังจะไล่ลูกค้าที่พูดจาไม่รู้เรื่องเนี่ยออกจากร้านนะคะ
อ๋อค่ะ
ดูสิคะไม่มีเงินแต่อยากมานั่งทานอาหารร้านหรูๆฉันก็เลยจะไล่ออกจากร้านนะคะ
แต่เขาไม่ยอมออกค่ะ พวกเราก็เลยช่วยกันลากออกจากร้านค่ะ
อ้าวชน เอ้าลูกชนนี่ ทำไมถึงมาก่อนแม่ล่ะ ไหนบอกว่ายังไม่ถึงร้านไง
เฮ้ย ก็ผมอยากมาเซอร์ไพรส์คุณแม่ไงครับ ผมลงเครื่องแล้วเนี่ยผมรีบมาที่นี่เลยนะครับ
งั้นไม่ต้องไล่หรอกนะคะ นี่คือลูกชายของฉันเองค่ะ
ฮะ
ลูกชาย ใช่จ้ะ ชนเนี่ยคือลูกชายของฉัน ฉันเห็นว่าร้านอาหารร้านนี้นะคะ อาหารอร่อยแล้วก็บริการดี ฉันก็เลยนัดกับลูกชายที่เพิ่งมาจากเมืองนอก มาทานอาหารที่นี่นะคะ
เออในเมื่อเข้าใจกันแล้วก็ผมว่าเราเข้าไปในร้านเลยดีกว่าผมหิวแล้วนะ
คุณแม่ครับ ผมไม่อยากทานที่นี่แล้วครับ ร้านนี้บริการแย่ห่วยมากเลยครับคุณแม่ ผมว่าเราเปลี่ยนร้านกินดีกว่านะครับคุณแม่ ผมไม่อยากกินร้านนี้แล้วครับ เลือกบริการแต่ วี ไอ พี คุณคงได้ทิปเยอะสินะ ถึงได้บริการแต่ วี ไอ พี อ่ะ
จ้ะลูก ลูกว่ายังไงน่ะแม่ก็ว่าอย่างนั้นเลยจ้ะ
ถึงอาหารที่นี่จะอร่อย แต่บริการแย่แบบนี้ คุณแม่ครับคุณแม่ไม่ต้องมากินที่นี่อีกนะครับ ถือว่าผมขอ
ได้จ้ะลูก เออคุณคะ อาหารที่ฉันสั่งล่วงหน้านะคะขอยกเลิกทั้งหมดเลยค่ะ
อะไรนะคะคุณมด
แม่ครับ เราไปทานที่อื่นกันเถอะนะครับ
ไปกันเถอะลูก ไปน้องที
ไปแล้ว โอ้ยไม่ได้ติปแล้ว คุณลุงไม่ได้ติปแล้วค่ะ ไปแล้ว
อืมคุณลุงครับ
คะ
นี่ครับพ่อผม
นี่พ่อคุณเหรอ
อ้าว ใช่ครับพ่อผม พ่อครับผมพาลูกสะใภ้มาหาครับ
อืม
เดี๋ยวนะ ใครแฟนคุณคะโซดฮะ โอ้ยทำไมพ่อจนขนาดนี้เนี่ยฉันรับไม่ได้
เออ เดี๋ยวหนู เข้าไปนั่งตรงด้านนู้นก่อนนะครับเดี๋ยวลุงไปเอาน้ำมาให้กิน
ไม่ค่ะฉันจะกลับแล้วฉันก็ไม่คิดว่าจะจนกันขนาดนี้แหมที่บ้านขายของเก่าเก็บขยะขายแบบเนี้ยโอ๊ยฉันรับไม่ได้หรอกค่ะฉันเห็นว่าเป็นผู้จัดการฉันก็นึกว่าจะรวย
คุณลุงครับ ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะ คุณ รักผมไม่ใช่เหรอแล้วทำไมคุณถึงรังเกียจพ่อผมล่ะ
ตอนแรกอะนะฉันก็รักนะแต่ฉันก็ไม่คิดว่าจะจนกันขนาดนี้ แบบนี้ฉันไม่คบหรอกค่ะ
ผม คิดว่าคุณจะรักผมซะอีก
<laughs> ความรักของฉันอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้ค่ะโซด เราเลิกกันค่ะ แล้วคุณก็ไปส่งฉันด้วย
เออเดี๋ยวหนูทานน้ำก่อนสิ
ไม่ค่ะฉันจะกลับแล้วไปส่งฉันด้วยนะ
อร่อยไหมคะ เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณครับ
เออพี่โซนคะ เราก็คบกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ไม่เห็นพี่โซนเนี่ยพาไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่บ้างเลยอะค่ะ
อืม ผมเหลือแค่คุณพ่อคนเดียวนะครับ
อ่าฮะ
คุณแม่ผมเสียไปแล้วครับ
เหรอคะ ถ้าอย่างนั้นน่ะอาทิตย์หน้าเราไปเยี่ยมคุณพ่อกันดีไหมคะ
ถ้าไอต้องการแบบนั้น เดี๋ยวผมจะพาไปครับ
ค่ะ นี่ค่ะโดนัท ร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะคะ ทำแบบสดๆใหม่ๆเลยค่ะ ไม่เอาอ่ะ
อ้าว <laughs> ตายแล้วฉันก็นึกว่าใคร ที่ไหนได้ก็ผู้จัดการโซดนี่เอง <laughs> โอ้โหทำไมหาแฟนใหม่ได้เร็วจังเลยล่ะคะ
ใครเหรอคะพี่โซด
อืม ก็แค่คนรู้จักนะครับ อย่าไปสนใจเลยครับ
แค่คนรู้จักอย่างนั้นเหรอฮะ น้องจ๋า ระวังโดนหลอกนะคะ แล้วจะมานั่งเสียใจทีหลังเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่บอกจ้ะ จำไว้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
คุณพ่อครับ ผมพาลูกสะใภ้มาเยี่ยมครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้ะหนู เออมากันเหนื่อยๆไปนั่งก่อนสิลูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูยืนได้ค่ะ
เอ่อคุณร้อนไหมครับ
ก็ ร้อนอยู่นะคะ แต่ก็พอทนได้ค่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวผมไปเอาน้ำให้กินนะครับ
เออ หนูนั่งก่อนสิลูก มาเหนื่อยๆนั่งพักผ่อนก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวออกไปทำธุระข้างนอกแป๊บนึงนะคะ
จ้ะ
เอ้า คุณพ่อครับ ไอซ์ไปไหนแล้วเหรอครับ
คงกลับไปแล้วเหรอลูก พ่อเคยบอกแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าไม่ต้องพาผู้หญิงมาที่นี่หรอก ไม่มีใครเขารับได้หรอก เขาคงอายนะ ที่มีพ่อเก็บขยะแบบเนี้ย
แต่ว่าไม่ใช่กับหนูนะคะคุณพ่อ
เอ้า ไอซ์ ผมคิดว่าคุณกลับไปแล้วซะอีก แล้ว คุณไม่อายเหรอครับที่พ่อผมเก็บขยะขายเนี่ย
ทำไมคุณคิดอย่างนั้นล่ะคะคุณโซด
หนู ผู้หญิงที่มาที่เนี่ย ไม่มีใครยอมรับโซดได้เลย ที่มีลุงเก็บของเก่าอยู่แบบนี้
แต่ว่าหนูอ่ะไม่อายค่ะ ใครจะคิดยังไงก็ช่าง หนูไม่สนใจทั้งนั้นละค่ะ ไอ้รักโซดก็ที่โซดเป็น ไม่ว่าฐานะที่บ้านจะเป็นยังไงอ่ะหนูไม่สนใจหรอกนะคะ เพราะว่าเราสองคนเนี่ยช่วยกันสร้างได้ เพราะว่าความรักอ่ะ รักกันก็ต้องช่วยกันสร้าง ไม่ใช่ว่ารักกันตอนที่รวยแล้ว
ลุงขอบใจมากนะหนู โซด สมบัติที่พ่อมีทั้งหมดเนี่ย พ่อคงจะต้องยกให้กับลูกสะใภ้คนนี้แล้วล่ะ
เออแล้วเมื่อกี้คุณไปไหนมาเหรอครับ
นี่ไงคะ ฉันเดินออกไปหาถุงมือค่ะ พอดีว่ามีร้านค้าใกล้ๆเนี่ยเขามีถุงมือขายด้วยนะคะ
อืม
มาค่ะ มีอะไรช่วยทำไหมคะ เดี๋ยวหนูช่วย
มามามาช่วยกันแยกขยะดีกว่า
มาค่ะ ใส่กันนะคะ
นะครับเดี๋ยวผมเอากระเป๋าไปก่อน
พอยังไงบอกหนูด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรลูก งั้นไปแยกทำงานแล้วกันเนาะ ตกลงหนูไอซ์ พร้อมใจที่จะแต่งงานกับลูกชายท่านนะ
ค่ะ
โซดพ่อว่างานแต่งงานเนี่ยพ่ออยากจะให้จัดใหญ่สักนิดหนึ่งเนาะ
นั่นมันโซดนี่ เขามาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย อ่ะป้าคะ
ค่ะ
เขามาทำอะไรกันทำไมคนเยอะเชีย
อ๋อ ก็พ่อคุณโซดไงคะ เขามาขอสาวที่แผนกที่นี่อะค่ะ เอ๊ะ ป้ารู้สึกว่าจะเป็นแผนก การตลาดนะคะ
พ่อคุณโซดจะมาขอสาวอย่างนั้นเหรอคะ
ค่ะ
แต่ว่าพ่อคุณโซดอ่ะจนมากเลยนะคะป้า
พ่อคุณโซดอะเขาไม่ได้จนนะคะ เขาว่าเป็นเสี่ยค่ะ เขาเป็นเจ้าของที่ดินแถวนี้ทั้งหมดเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอะเขาก็เป็นเจ้าของบ้านเช่าด้วยค่ะ ทั้งคอนโดอีกนะคะ แต่ที่ว่าคุณโซดเขามาทำงานที่นี่อ่ะ เพราะว่าพ่อคุณโซดอ่ะเขาฝากให้มาทำงานค่ะ เพราะว่าบริษัทเนี้ย เป็นของเพื่อนพ่อคุณโซดค่ะ
จริงเหรอคะป้า
จริงสิคะ
เอ้า หายไปไหนเนี่ย หายไปไหนแล้ว
เอ้า คุณลุง คุณมาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
นี่คุณโซด คุณหลอกฉันเหรอฮะพวกคุณหลอกฉันเหรอหลอกว่าเก็บขยะขายแล้วนี่อะไร มาขอสาวแต่งงานมันคืออะไรเนี่ย
อย่าโกรธฉันเลยนะหนูลุง ถ้าหากว่าฉันไม่ทำแบบนั้นน่ะ ฉันก็จะไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่ามีผู้หญิงคนไหนบ้างที่เขารักลูกชายฉันแบบจริงๆเพราะว่าไม่ว่าจะมีผู้หญิงมากี่คนกี่คน เขาก็ทิ้งลูกฉันไปหมดเพราะเขาคิดว่าฉันน่ะจนเก็บขยะขาย
คุณอย่าโกรธพวกเราเลยนะ ผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีผมจะไปดูแหวนแต่งงานให้ไอ้อะ ไปครับพ่อ
หนูลุง ยังไงเนี่ยฉันขอเชิญไปงานแต่งงานด้วยนะ ไปเถอะลูก
อะไรกันเนี่ย น่าเจ็บใจจังเลยอ่ะอุ้ย
คุณคะ ที่นี่เขาห้ามใช้เสียงค่ะ